ภารกิจของเรานะคะก็คือหาต้นคริสต์มาส สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับป้อมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน Target Store เนาะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้ง Christmas tree แล้วก็ Decoration กัน เดี๋ยวเราจะจัดต้นคริสต์มาสที่บ้านเรานะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า ตอนนี้ภารกิจของเรานะคะก็คือหาต้นคริสต์มาส หาไม่เจอ เจอแล้วเจอแล้ว ต้นคริสต์มาส นี่ คือต้นคริสต์มาสที่เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกสองแบบนะคะ อย่างแบบแรกเนี่ยก็คือเป็นแบบที่เขาไม่ได้ build light มาด้วย ก็คือเราสามารถที่จะไปตกแต่ง light ได้เองนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบ compare กับต้นเนี้ยเห็นปะ คือเขาจะมีการ build light อย่างเงี้ยติดมาด้วยกับต้นนะคะ คือมันก็จะดีสำหรับคนที่ไม่อยากจะซื้อ light เพิ่ม แต่ว่าถ้าเกิดอยากตกแต่ง light เองก็ต้องซื้อแบบที่ไม่มี light ติดมาเนาะ คือต้นคริสต์มาสสองต้นเนี้ยความสูงกับความกว้างจะต่างกันนะคะ อย่างต้นเนี้ยจะสูงหก feet เนาะ แล้วก็กว้าง ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ส่วนต้นทางขวาจะสูง เจ็ด feet นะคะ แล้วก็กว้าง สี่สิบสอง นิ้วเนาะ ราคาต้นทางซ้ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนราคาต้นทางขวาก็ สองร้อย ดอลลาร์นะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราว่าเราจะเอาอันนี้ไปนะคะ ก็คือเป็น Slim Virginia Pine เนาะ แล้วก็อันนี้เขา on sale อยู่ด้วยนี่ ก็เหลือ หนึ่งร้อยห้า เหรียญนะคะ ที่นี่นะคะเขามี decoration ให้เลือกเยอะมาก อย่าง shelf นี้ก็คือทุกอัน สาม ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทไทยเนาะ อย่างอันนี้นะคะก็เป็น snowflake น่ารักมากเลย ดูสิ คือแบบมีความจุ๋มจิ๋มน่ารักมาก เป็น candy แบบนี้ก็มีนะคะ อุ๊ย น้องแกะ น้องแกะ น่ารักดี ไหนเรามาดู shelf ข้างล่างกันบ้าง มีอะไรบ้าง อันนี้เป็น เรนเดียร์นะคะ น่ารักมากเลย อุ๊ย ไม่มีที่แขวน ได้แล้ว ตัวนี้ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเนี่ย onion เหรอ น่ารักดี onion
It's just a Christmas tree bulb.
Yeah. อันนี้เป็นกวางสีเขียวก็มีเนาะ อุ๊ย อันนี้ใส่รูปได้ด้วยอ่ะเธอ เป็นแบบกรอบรูปนะคะ เป็นรถ มีต้นคริสต์มาสเล็กๆ น่ารักมากเลยดูสิ ซานต้า อันนี้เป็น เอ่อ บอนะคะ จริงๆกรอบรูปมีให้เลือกหลายแบบเลยนะ <laughs> อันนี้น่ารักดี แล้วก็มีเป็นบ้านด้วยนะคะเนี่ยอันเนี้ย น่ารักมาก ดูสิ มีอะไรอีกไหม อุ๊ยเธออันนี้มาเป็นแบบกระถางต้นไม้เลยอะ เข้าใจทำเนาะ น่ารักมากเลย ยานอวกาศก็มีนะคะเนี่ย ดูสิ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นมนุษย์อวกาศเนาะ อะไรอะ อุ๊ย เอเลี่ยน เอเลี่ยน เหมือนน้องสามตา โอเค เดี๋ยวเราไปดู shelf อื่นกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นบอนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ อุ๊ย ปุ๊กปิ๊กอะ น้องเป็ดหรือเปล่านะ น่าจะใช่ มีเป็นหมวกใส่กันหนาวด้วยนะคะ น่ารักมาก Stocking น่ารักมากเลย มีหลายแบบเลยนะคะ เราแอบชอบอันนี้แหละเพื่อนๆ น่ารักมากดูดิ สิบ อ๋อ ข้างหลังไม่มีอะไร สิบห้าเหรียญนะคะ อุ๊ย มีเป็นแอเรียลด้วย <laughs> น่ารักมากเลย อันนี้เป็น Christmas tree skirt นะคะ เราเลือกสีนี้ไปเนาะ อันนี้เป็น topper นะคะ ก็คือเราจะติดเอาไว้ข้างบนต้นคริสต์มาส มีหลายแบบเลย ส่วนใหญ่เขาจะชอบซื้อกันเป็นแบบที่มีแสง แอล อี ดี เนาะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ topper เขามีเป็น angel ด้วยนะ เป็นกวาง แต่ว่าเราจะชอบดาว สไตล์แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นไฟที่เอาไว้ใช้ตกแต่งนะคะ รอบต้นคริสต์มาสเขาก็จะมีให้ดูเลยว่าแต่ละอันเนี่ยออกมาหน้าตาสีประมาณไหนนะคะ โซนนี้เป็น gift wrapping นะคะ เนี่ย มีโบ มีกระดาษห่อของขวัญนนะคะ อันนี้เป็น wrapping นะคะ คริสต์มาสน่ารักมากเลย มีหลายลายเลย ดูสิ เพนกวิน อันนี้ก็น่ารักนะ เป็นรถขนต้น Christmas tree. Which one would you like?
Two of them. Doesn't matter.
Ooh, cute. อันนี้นะคะเป็นแท็กสำหรับติดเนาะว่าเราจะส่งของให้ใครนะคะ น่ารักดีดูดิอย่างอันเนี้ยเขาก็ทำเป็นธีมแบบคริสต์มาสเลย น่ารักมาก อันนี้เป็นไฟ decoration ต่างๆ ส่วนอันนี้นะคะเขาจะชอบเอาไว้แขวนหน้าประตูหน้าบ้านอะไรเงี้ย มีหลายสีเลยนะ ให้เลือกหลายแบบ น่ารักดีค่ะ อุ๊ย เป็นพู่ๆลงมาก็มีดูยาวเชียว ตอนนี้เราก็มา Walmart กันต่อนะคะ คือเราอะอยากได้ลูกบอลเอาไป decorate Christmas tree เนาะ แต่ว่าที่ Target ไม่มีนะคะ เราอยากได้ medium size มันหมดเนาะ ก็จะมาดูกันที่ Walmart นะจ๊ะ ที่ Walmart เขามีขายขนมเยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือหนึ่งฝั่ง ดูอีกฝั่ง เยอะมาก ซานต้า อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ บ้านขนมหวาน น่ารักดี ฟลามิงโก
Smaller ones.
This one?
Wait, these are smaller.
อ๋อ โอเค อันนี้นะคะเป็น hook เนาะ คือบางทีเวลาเราซื้อ ornament นะเขาไม่มีที่เกี่ยวมาให้ แล้วก็ต้องซื้อแบบนี้ไปนะคะ เอาไปเกี่ยวเนาะ ซึ่งเขามีไซส์นี้นะคะ แล้วก็มีไซส์ที่ใหญ่กว่าด้วยเนี่ย ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ มีหลายสีให้เลือก อันนี้เป็นโซนของตกแต่งสำหรับต้นคริสต์มาสต้นเล็กนะคะ น่ารักดีมีหลายอย่างเลย topper ก็จะเล็กตามลงมาด้วยเนาะ น่ารักมากดูดี อันนี้เป็นดาวสีขาวนะคะ ยัดไม่เข้า ริบบงริบบิ้นน่ารักสุดๆ มีเป็นแบบว่า ไฟด้วยนะ ไฟปลอม น่ารักดีค่ะ Angel สามนางคิ้วเชียว อันนี้เป็น สายรุ้งที่เราพันรอบๆต้นคริสต์มาส แล้วก็ว่าจะเอาอันนี้ไปนี่เป็นลูกบอลสีทองนะคะ ซึ่งเขามีหลายแบบเนาะ แบบนี้ก็มี อุ้ยมีสีเงินด้วย เอาสีเงินไปดีกว่า นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งต้นคริสต์มาสกันเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูนะคะว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยแน่นอนนะคะ ก็คือต้นคริสต์มาสนี่อยู่ในกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูตอนแต่งเลยละกันเนาะ เพราะว่าหนักมากเลยนะคะ ต้นคริสต์มาสที่เราเลือกมาเราเลือกมาเป็นแบบที่เขามีไฟติดมาแล้วนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจมานั่งพันสายไฟอีกเนาะ ถัดไปนะคะ อันนี้เป็น tree skirt นะคะ ก็คือเอาไว้วางคลุมใต้ต้นคริสต์มาสเนาะ น่ารักดีค่ะ ถัดไปนะคะเป็น ornament ต่างๆละกัน นี่ อันนี้นะคะเป็นลูกบอลไซส์กลางนะคะ ซึ่งเราซื้อมาเป็นธีมแบบสีทองสีเงินอะไรอย่างนี้เนาะ หนึ่งแพ็คมีสี่สิบลูกนะคะ แล้วเราก็ซื้อลูกเล็กมาด้วย เป็นสีค้าๆหลากสีธีมคริสต์มาสนะคะ น่ารักดีอันเนี้ย เนาะ ถัดไปนะคะก็เป็น ornament อื่นๆที่เป็นตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเนาะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกวาง ไม่ก็กระต่ายนี่แหละ น่ารักดีนะคะ เราได้น้องหมาจิ้งจอกมาด้วย นี่ น่ารักดี ถัดไปนะคะ อันนี้เป็นหมวกเนาะ หน้าหนาวนะคะ ถัดไปอันนี้เป็นรองเท้าซานต้านะคะ แน่นอนก็ต้องมีซานต้าด้วยคริสต์มาส น่ารักมากเลย แล้วก็ถัดไปอันนี้เป็นน้องกวางนะคะ เรนเดียร์ ดูสิ ใส่ผ้าพันคอด้วย ถัดไปนะคะเป็น snowflake ก็จะมีแบบให้อารมณ์หิมะปกคลุมแบบนี้นะคะ หนึ่งอัน แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น แบบไม้ เอ๊ะ หาก่อนหาไม่เจอ อ๋อเจอแล้ว นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็น รถนะคะ ขนต้นคริสต์มาส ซึ่งอันเนี้ยเป็นกรอบรูปเนาะ ใส่รูปเราลงไปได้ด้วย น่ารักมากเลย ถัดไปนะคะ อันนี้เป็นน้องแกะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นรองเท้าสเกตนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น แกรนมา สุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นหมาจิ้งจอก เอามาแทนฮูลี่แหละ อันนี้คือที่หาได้คล้ายสุดแล้วนะคะ ถัดไปเนาะ ก็คือตัว topper นะคะ tree topper เอาไว้วางบนต้นคริสต์มาส เราได้มาเป็นดาวสีทอง อันนี้นะคะจะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยเนาะ จะมีไฟรอบๆดาวนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้เป็น เอ่อ garland นะคะ ก็คือเป็นสายรุ้งเนาะ เอาไว้พันรอบๆต้นคริสต์มาส ได้มาสองอันนะคะ มีสีขาวแบบนี้ มีคนมากวนแล้วดูสิ แล้วก็มีเป็นลูกบอลสีเงินแบบนี้นะคะ อืม อ้อ สุดท้ายเกือบลืม อันนี้นะคะเป็น ornament hook เนาะ คือเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตดูเวลาที่เรา ได้ ornament มาบางอันน่ะ เห็นปะ คือมันไม่มีตัว hook มาให้นะคะ อย่างเงี้ย เราก็ต้องมี hook มาด้วย ซึ่งอันนี้เราซื้อมาเป็นไซส์เล็กนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปแต่งต้นคริสต์มาสกันค่ะ ตายแล้วเพื่อนๆ เพิ่งรู้ว่าเวลาซื้อมาเขามาเป็น part ๆแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นปะ ต้องเอามาประกอบเอง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ อันนี้นะคะเป็นขาตั้งต้นคริสต์มาสเนาะ
This is the bottom.
อันนี้นะคะเป็น ยอดของต้นไม้ เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะว่าต้นคริสต์มาสที่เราได้มาเขาจะมีไฟติดมาด้วยนะคะ เนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งพันสายไฟอีกเนาะ
Um, if you have To loosen them, you might need to loosen those screws.
Yep.
Yeah. Of course. Here, we put it on, then we can fix it. Real thick. And then like this.
เย้ เสร็จแล้วนะคะต้น Christmas tree ของเรา เฮ้ แบบรู้สึกว่าซื้อของมาตกแต่งพอดีเลยนะคะ แบบว่า พอดีตกแต่งในต้นเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นต้นคริสต์มาสแบบเล็กๆของเราเนาะอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็เรารู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นอะมีความ festive แล้วก็คริสต์มาสนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำยังไงก็บอกมาได้นะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ได้ประมาณนี้แล้วว่าก็โอเคแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย